โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมา spoil อนิเมะเรื่องผนึกเทพพลังราชันนะครับก็จะเป็นตอนที่ 26 นะครับตอนล่าสุดเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่ 26 หลังจากที่คู่ต่อสู้ของพระเอกนั้นเป็นอัศวินระดับ 5 เหล่าอัศวินคนอื่นๆที่เห็นพวกเขาก็ต่างพากันตกใจมากเพราะว่าอัศวินระดับ 4 นั้นไม่มีทางที่สามารถเอาชนะอัศวินระดับ 5 ได้แน่นอนซึ่งพวกเขานั้นนะฮะก็มีความมั่นใจกับพระเอกนะว่าพระเอกนั้นเป็นคนที่มีความสามารถและก็พรสวรรค์เป็นอันดับต้นๆของการประลองนี้แต่น่าเสียดายที่ได้มาเจอกับอัศวินระดับ 5 แบบนี้นะฮะก็คงจะถูกตัดสินไปแล้วอย่างแน่นอนแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นถึงแม้พระเอกนั้นจะมีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดที่ยอมแพ้แต่อย่างใดจะสู้ให้ถึงที่สุดอยู่แล้วและก็ได้ทำการใช้แผนการเดิมนะฮะคือการรวบรวมพลังโดเมนทำการรวบรวมพลังมังกรเอาไว้เพื่อป้องกันการโจมตีและก็โจมตีสวนกลับไปถึงแม้ว่าการโจมตีของพระเอกในหลายๆ ครั้งนะฮะการประลองหลายๆ ครั้งพระเอกจะสามารถใช้พลังนี้เอาชนะคู่ต่อสู้มาหลายคนต่อหลายคนแล้วนะฮะแต่เมื่อมาอยู่ต่อหน้าอัศวินระดับ 5 แล้วก็คิดว่ามันก็คงจะไม่เป็นผลอย่างแน่นอนจึงทำให้ในตอนนี้นะฮะอัศวินระดับ 5 ตัวเขาเองนั้นก็ไม่ได้คิดจะกลัวพระเอกแต่อย่างใดเลยถึงแม้การโจมตีของพระเอกนะฮะการป้องกันของพระเอกรวบรวมพลังโดเมนในครั้งนี้มันจะมีความแข็งแกร่งมากนะฮะตัวเขาเองก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะพระเอกได้แน่นอนโดยการที่เขานะฮะได้ทำการใช้พลังงานของเร็วในร่างกายรวบรวมเข้ากับอาวุธร่างกายอะไรต่างๆนะฮะซึ่งการใช้พลังนี้มันจะทำให้ร่างกายของเขานะมีความแข็งแกร่งทนทานมากยิ่งขึ้นทางด้านความเร็วนะฮะก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยและการโจมตีมันก็จะรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวก่อนที่ตัวเขาเองนะฮะจะได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปในทันทีถึงแม้ว่าการป้องกันรวบรวมพลังโดเมนของพระเอกนั้นมันจะแข็งแกร่งแต่เมื่อถูกการโจมตีของอัศวินระดับ 5 ผู้นี้เป็นพลังงานของเร็วแล้วตัวพระเอกเองนั้นไม่สามารถป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้เลยแม้แต่น้อยทั้งความเร็วพลังการโจมตีเรียกได้เลยว่าพระเอกในตอนนี้เสียเปรียบมาไม่สามารถโจมตีสวนกลับได้เลยแม้แต่น้อยทำได้เพียงแค่พยายามที่ป้องกันการโจมตีเอาไว้ให้ได้เท่านั้นโดยพระเอกนั้นก็ได้ทำการใช้อาวุธนะฮะเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่อาจารย์เยี่ยวหัวมาให้ทำการป้องกันสร้างบาเรียเกาะป้องกันเอาไว้นะฮะเพื่อที่ตัวเขานั้นจะหาวิธีในการโจมตีสวนกลับอัศวินระดับ 5 ผู้นี้ให้ได้แต่ถึงแม้ว่าการป้องกันนี้มันจะแข็งแกร่งในการโจมตีอันแบบรัวๆของอัศวินระดับ 5 พระเอกไม่มีเวลามากพอที่สามารถป้องกันได้แล้วแถมไอตัวอัศวินระดับ 5 นะฮะมันก็พยายามที่บอกให้พระเอกนั้นยอมพ่ายแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปซะตัวเจ้าเองนะไม่มีทางเอาชนะข้าได้หรอกแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้คิดจะยอมแพ้แต่อย่างใดนะฮะก่อนที่การป้องกันนั้นมันจะแตกสลายไป พระเอกนั้นก็ได้รวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายนะฮะโจมตีพลังดาบแห่งแสงเข้าโจมตีอัศวินระดับ 5 ผู้นี้ไปอย่างรุนแรงทว่าการโจมตีของพระเอกนั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยแม้แต่น้อยนะฮะการป้องกันของอัศวินระดับ 5 มันแข็งแกร่งมากเกินไป สามารถสะท้อนการโจมตีของพระเอกจนพระเอกนั้นลอยกระเด็นไปนอนกองกับพื้นกันเลยก็ว่าได้ในตอนนี้จึงทำให้ท่านกรรมการสนามที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วตัวเขานั้นก็พยายามที่ถามพระเอกเลยว่าจะยอมแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไหมแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้คิดยอมแพ้แต่อย่างใดพร้อมยืนหยัดที่สู้จนกว่าตัวเขาเองจะไม่สามารถสู้ได้นั่นเองและเมื่อพระเอกตัดสินใจเช่นนี้อัศวินระดับ 5 จึงได้ทำการเปิดใช้บัลลังก์บาเรียกงขังนะฮะกักขังพระเอกเอาไว้และบาเรียนี้มันก็ยังสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงพยายามที่กดตัวพระเอกลงไปเรื่อยๆอีกด้วยจึงทำให้เหล่าอัศวินคนอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เย่าหัวตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจมากเลยสิครับเนื่องด้วยพลังนี้นะฮะมันเป็นพลังลับนะฮะถ้าเกิดว่าเอามาเปิดใช้งานแบบนี้รับรองว่าความลับของอัศวินของเขามันอาจจะรั่วไหลไปเลยก็ว่าได้จึงทำให้ในตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นประธานอัศวินพวกเขาก็ต่างพากันตกใจมากอีกเช่นกันและหลังจากนั้นนะฮะตัวอัศวินระดับ 5ตัวเขาก็พยายามที่เดินเข้าไปพยายามกดดันให้พระเอกนั้นยอมแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปซะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็เจ้าจะต้องได้เจ็บตัวเป็นแน่ตัวเขาก็พยายามที่ใช้แรงกดดันของเขานะฮะกดดันให้พระเอกนั้นยอมแพ้ไปเรื่อยๆและก็กดตัวพระเอกลงไปเรื่อยๆอีกด้วยซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็ไม่ได้คิดยอมแพ้แต่อย่างใดฮะพยายามที่ยืนหยัดทนแรงการโจมตีนี้ให้ได้อีกเช่นกันแต่ทว่าตัวเขานั้นก็ไม่สามารถทำได้เลยแม้แต่น้อยนะฮะและในตอนนี้พระเอกนั้นก็กำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วซึ่งในตอนนี้นะฮะมันก็ทำให้อัศวินระดับ 5เดินไปพยายามที่ใช้ดาบจ่อคอพระเอกกดดันให้พระเอกนั้นยอมแพ้เจ้าต้องยอมแพ้ข้าซะดีๆซึ่งในตอนนี้นะฮะมันก็ทำให้กรรมการสนามนั้นกำลังที่ตัดสินพระเอกแพ้ไปแล้วอีกเช่นกันจึงทำให้พระเอกในตอนนี้นะฮะตัวเขาก็ได้นึกย้อนอดีตที่พ่อของเขาเคยได้บอกนะฮะซึ่งตัวพระเอกเองเป็นอัศวินคู่และในตอนนี้ห้ามเปิดให้คนอื่นได้รู้เป็นอันเด็ดขาดพยายามเก็บความลับนี้เอาไว้ว่าตัวเจ้าเป็นอัศวินคู่ไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ตัวเจ้าในอนาคตจะต้องลำบากเป็นแน่ทว่าพระเอกในตอนนี้นะฮะก็คงไม่สามารถที่จะแพ้ได้ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นแพ้การที่เขานั้นจะก้าวไปเป็นอัศวินผนึกเทพมันก็คงจะยาวไกลไปอีกแน่นอนฮะตัวพระเอกนั้นจึงได้กล่าวขอโทษพ่อของเขาและก็ได้ทำการเปิดใช้พลังของอัศวินคู่ในทันทีจึงทำให้ในตอนนี้พระเอกสามารถทำลายการโจมตีของไอ้หนุ่มฮั่นอยู่ไปได้และก็ได้ทำการเปลี่ยนจากอาวุธโล่แห่งแสงฮะกลายเป็นอาวุธดาบแห่งแสงและในตอนนี้กลายเป็นดาบคู่แล้วนั่นเองฮะพระเอกกลายเป็นอัศวินดาบคู่อย่างหล่อเท่ ซึ่งในตอนนี้นะฮะมันก็ทำให้เหล่าผู้คนก็ต่างไปก็ตกใจมากไม่คิดเลยว่าพระเอกคนนี้มันจะมีความสามารถเป็นอัจฉริยะจริงๆนะฮะที่เป็นอัศวินระดับครูเรียกได้เลยว่าในดินแดนแห่งนี้นะฮะไม่มีใครที่จะสามารถเป็นเช่นนี้ได้เลยหลังจากนั้นนะฮะพระเอกที่แบบว่าเก็บกดมานานก็ได้ทำการระเบิดพลังของเขาออกมานะฮะทำการโจมตีพลังแห่งเทพพลังเทพแห่งแสงไม่ว่าจะเป็นดาบตัดแสงพลังโจมตีเข้าใส่อัศวินฮั่นอยู่แบบรัวๆนะฮะจึงทำให้ตัวเขาในตอนนี้ไม่สามารถโจมตีสวนพระเอกกลับไปได้พยายามที่ป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้ให้ได้เท่านั้นนะฮะแทบที่จะไม่สามารถขยับหรือทำอะไรได้เลยแม้แต่น้อยและหลังจากนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะพระเอกจึงได้ทำการใช้พลังดาบแห่งแสงของเขานะฮะเป็นคล้ายๆแบบว่าร่างอวตารของพ่อที่ปรากฏตัวขึ้นมานะฮะจนเหล่าอัศวินคนอื่นๆที่เห็นพลังของพระเอกที่กำลังใช้นี้นะฮะตัวพวกเขาเองนั้นก็ต่างพากันตกใจทึ่งเหวอแดกกันเลยก็ว่าได้นะฮะเนื่องด้วยถ้าเกิดว่าเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ปกติแล้วล่ะก็ไม่สามารถใช้พลังสุดแข็งแกร่งนี้ได้อย่างแน่นอนแต่พระเอกนั้นต่างไปจากคนอื่นๆนะฮะเป็นอัศวินคู่เลยสามารถใช้พลังเทคนิคสุดโหดนี้ได้นั่นเองและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ทำการใช้พลังสุดแข็งแกร่งดาบแห่งแสงโจมตีเข้าใส่อัศวินระดับ5ฮั่นอยู่ผู้นี้ไปถึงแม้ว่าตัวเขาเองพยายามที่ป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้ก็ป้องกันก็เอาไม่อยู่แล้วนะฮะถูกพระเอกนั้นตัดขาดจนแหลกสลายกลายเป็นปุ๋ยผงกันเลยก็ว่าได้แถมก็ยังได้แบบว่าปรากฏหน้าอันหล่อเท่ของไอ้หนุ่มฮั่นอยู่ผู้นี้มาอีกด้วยนะฮะเรียกได้เลยว่าหล่อเท่กันเลยทีเดียวก็ว่าได้จึงทำให้ในตอนนี้พระเอกก็ได้เดินไปเอาดาบจ่อคอของอัศวินระดับ5พยายามที่กดดันให้ตัวเขานั้นยอมแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปซะจนท้ายที่สุดแล้วนะฮะผู้ตัดสินก็เลยได้ตัดสินให้พระเอกนั้นสามารถเอาชนะในการประลองในครั้งนี้ไปจึงทำให้เหล่าอัศวินคนอื่นและก็เหล่าประธานอัศวินนะฮะพวกเขานั้นก็ต่างพากันทึ่งละสิครับไม่คิดเลยว่าอัศวินระดับ4นั้นจะสามารถเอาชนะอัศวินระดับ5ได้แถมพระเอกนั้นเรียกได้เลยว่าเป็นอัจฉริยะตัวจริงนะฮะเรียกได้เลยว่าเป็นอัศวินระดับคู่นะฮะถึงแม้ว่าจะมีคนทั่วทุกสารทิศดินแดนแห่งนี้นะฮะก็ยังไม่สามารถจะมีพลังระดับคู่แบบนี้ได้แน่นอนนะฮะจึงทำให้ในตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวอัศวินฮั่นอยู่ตัวเขานั้นจะพ่ายแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปแต่ตัวเขานั้นก็คงไม่ยอมอยู่แล้วนะฮะพยายามที่จะคัดค้านและก็ขอสู้พระเอกอีกครั้งซึ่งในตอนนี้นะฮะตัวเขาเองก็ได้บอกกับพระเอกเลยว่ายังไม่ได้เอาจริงเลยแม้แต่น้อยยังไม่ได้เรียกสัตว์อัญเชิญออกมาเลยมาสู้กับข้าอีกครั้งทว่าก็มีประธานอัศวินนะฮะได้ทำการห้ามตัวเขาเองเอาไว้นะฮะเนื่องด้วยที่การประลองมันได้สิ้นสุดลงไปแล้วแพ้ก็คือแพ้ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำการต่อสู้อีกครั้งนะฮะต้องยอมรับความพ่ายแพ้เท่านั้นก่อนที่ตัวเขาเองนะฮะจะได้พูดบอกกฎเกี่ยวกับการเป็นอัศวินที่แท้จริงซึ่งมันก็คือกฎทั้ง9ข้อนั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ทำตามกฎทั้ง9ข้อนี้การเป็นอัศวินก็จะถูกปลดออกไปในทันทีและก็จะไม่สามารถกลับมาเป็นอัศวินได้อีกต่อไป จึงทำให้พระเอกที่ได้ยินเช่นนี้นะฮะ ตัวเขานั้นก็รู้เลย ถ้าเกิดว่าถูกปลดออกจากการเป็นอัศวินแล้วล่ะก็ รับรองว่าการถูกปลดแบบนั้นนะฮะ อัศวินในดินแดนแห่งนี้ ก็จะถูกตราหน้า และก็ตรีตาตลอดชีวิตเป็นต้นไปนะฮะ จึงทำให้พระเอกนั้นก็เลยแบบว่ายกมือคัดค้าน เพื่อที่จะให้ท่านประธานนะฮะ ยอมรับและก็ให้อภัยกับอัศวินฮั่นอยู่ผู้นี้ด้วย แต่ทว่าก็จบไปในตอนที่เท่าไหร่วะ ตอนที่ 26 นะครับผม ก็กำลังสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ก็จบกันไปก่อนนะครับผม สำหรับ EP หน้าคลิปหน้ามาใหม่อาทิตย์หน้านะครับ เรื่องนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของทาง ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวมาพบกันในพรุ่งนี้แล้วกัน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ